โอ้มีธงชาติไทย เห็นอะไรนี่ไหมฮะ นี่คือธงสยามสมัยก่อนนะ เราได้มาเจริญสัมพันธ์กับ กษัตริย์ของฝรั่งเศสฮะ ก็มีการประดับประดาไปด้วยธงชาติทุกธงชาติที่ ได้มีเขาเรียกว่าเจริญสัมพันธ์การทูตกัน นะฮะ เท่าที่เห็นเนี่ยมีจีน มีเดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ครับผมมีเนเธอร์แลนด์ด้วย แล้วมีเนเธอร์แลนด์ธงจีนเนี่ยจะมีหลายธงมาก แล้วก็มีธงที่เกี่ยวกับภาษาอาหรับิกครับ เยอะมากๆนะฮะ
ต้องบอกว่าผมไปหาข้อมูลเพิ่มนะธงที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเป็นธงที่ฝรั่งเศส ชนะสงครามมาครับ ที่ได้จากไทยเนี่ยก็คือการที่ชนะสงครามอินโดจีนของไทยเนะเขาก็เอาธงมาประดับประดาเหมือนแบบว่าเป็นชาติที่เรารบชนะในสมัยนโปเลียนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
บริเวณโบสถ์ตรงเนี้ยก็จะ